เปิดตัว Honda stepwgn Spada eHEV อย่างเป็นทางการในไทย คุ้มไหมกับค่าตัว 1,780,000 บาท คลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Geneman กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับช่วงยีนยานยนต์ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ หลังจากที่เป็นกระแสมานาน ในที่สุดตอนนี้ทาง Honda ประเทศไทยก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกับ Honda stepwagon Spada eHEV รถ MPV 7 ที่นั่งที่หลายคนเรียกร้อง และคำถามสำคัญคือการกลับมาในครั้งนี้กับค่าตัว 1,780,000 บาท และเป็นการนำเข้าทั้งคันแบบ CBU จากญี่ปุ่น จะคุ้มค่าจริงไหม จะสู้คู่แข่งในตลาดได้หรือไม่ วันนี้ผมสรุปข้อมูลทุกอย่างทั้งสเปค ออปชัน และโปรโมชั่น ที่ทาง Honda ประเทศไทยจัดมาให้ มาดูกันว่ารถคันนี้จะเป็นคันที่ใช่สำหรับครอบครัวคุณหรือไม่นะครับ เริ่มกันที่เรื่องค่าตัวก่อนเลยนะครับ กับราคาอย่างเป็นทางการ 1,780,000 บาท ซึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนสบายใจคือรอบนี้เป็นการนำเข้าโดย Honda ประเทศไทย ซึ่งแปลว่าคุณจะได้รับสิทธิพิเศษและการรับประกันแบบจัดเต็มดังนี้ครับ รับประกันคุณภาพตัวรถนาน 5 ปีหรือ 140,000 กิโลเมตร รับประกันระบบไฮบริดนาน 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง รับประกันแบตเตอรี่นาน 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง ดอกเบี้ยพิเศษ 1.39% สำหรับลูกค้าเก่าและ 1.69% สำหรับลูกค้าใหม่ และฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี เรียกได้ว่าซื้อความสบายใจได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่อง service ในระยะยาวแน่นอน มาดูในส่วนของขุมพลังกันบ้างนะครับ เจ้า Step Wagon ตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ e:HEV เบนซิน 2.0 ลิตรไฮบริดรหัส LFA ซึ่งระบบนี้จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว โดยตัวหนึ่งมีหน้าที่ปั่นไฟ และอีกตัวหนึ่งมีหน้าที่ส่งกำลัง ผลลัพธ์คือพละกำลังสูงสุดที่ 184 แรงม้า และแรงบิด 315 นิวตันเมตร ทางด้านมิติตัวถังนั้นเจ้า Step Wagon มีความยาว 4,829 มิลลิเมตร กว้าง 1,752 มิลลิเมตร สูง 1,840 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,888 มิลลิเมตร และระยะต่ำสุดจากใต้ท้องรถถึงพื้น Ground Clearance อยู่ที่ 151 มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบขนาดตัวกับคู่แข่งอย่าง Nissan Serena จะสังเกตได้ว่าเจ้า Step Wagon นั้นยาวกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่จะแคบกว่าเล็กน้อย ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือการหาที่จอดง่ายดายกว่าที่คุณคิดครับ และไฮไลท์ที่ทำให้หลายคนถูกใจ Step Wagon ก็คือความอเนกประสงค์นั่นเองครับ โดยภายในจะเป็นเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง ซึ่งจุดขายอยู่ที่เบาะแถวที่ 2 แบบ captain seat มาพร้อมรองน่องแบบ ottoman สามารถปรับเอนและปรับสไลด์ได้ตามใจชอบ ส่วนแถวที่ 3 คือทีเด็ดของเจ้า Step Wagon เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งจะเป็นเบาะแบบ Magic Seat ที่สามารถพับเก็บแบบเรียบไปกับพื้นรถได้เลย ทำให้ได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายที่มากกว่าคู่แข่ง โดยสามารถขนของชิ้นใหญ่ได้อย่างสบายมาก นอกจากนี้ยังใส่ใจเรื่องความสะอาดด้วยนะครับ ด้วยเบาะผ้าสลับหนัง Fabtex ที่ช่วยป้องกันละอองน้ำ และยังมีระบบฟอกอากาศพลาสมาคลัสเตอร์พร้อมกรองฝุ่น PM 2.5 มาให้เสร็จสรรพ เหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กเล็กมากครับ ในส่วนของเทคโนโลยีนั้นคุณจะได้จอมาตรวัดคนขับแบบดิจิตอลขนาด 10.2 นิ้ว และจอกลางแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ซึ่งรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Wireless ทำให้ไม่ต้องเสียบสายให้วุ่นวาย และที่สำคัญที่สุดคือระบบความปลอดภัย ซึ่งจะได้ Honda Sensing มาแบบครบทุกฟังก์ชัน เช่นระบบช่วยเบรก CMBS Adaptive Cruise Control แบบแปรผันตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง LSF ระบบช่วยประคองรถในเลน LKAS กล้องมองภาพขณะถอยหลัง และเซ็นเซอร์รอบคัน 8 จุด สรุปแล้วเจ้า Honda Stepwagon Spada eHEV นั้นคุ้มไหม ต้องตอบแบบนี้ครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถ MPV ที่ขับสนุกด้วยระบบไฮบริด มีศูนย์บริการรองรับทั่วประเทศ ประกันแบตเตอรี่นานถึง 10 ปี และที่สำคัญคือความอเนกประสงค์ในการพับเบาะที่เหนือกว่าคู่แข่ง รถคันนี้คือคำตอบที่คุ้มค่ามากครับ และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าสเปคและออปชั่นแบบนี้กับราคา 1,780,000 บาทคุ้มไหม ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ